สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม นั่งบนสูง ยกมือขึ้น สูง บน สูง สวัสดีค่ะก่อน เสียง ค่ะ เสียง ค่ะก่อน เสียง แน่ เสียงก่อนเร็ว ค่ะ เสียงก่อนค่ะ เล่นดินแล้ว เล่นดินแล้ว คุณเอ้ย ปล่อยน้องใหม่กินหญ้าครับ อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ครับ แล้วก็ปล่อยกินหญ้าครับ เมื่อวานไม่ได้กินหญ้า ไม่ได้กินสับปะรดครับ สับปะรดมาส่งไม่ได้ครับ ฝนตก ฝนตกหนักครับ พัทยา นู่นครับ กำไลทองครับผม กำไลทองนี่ก็เจ้าแดง เป็นเพื่อนของน้องใหม่ครับ น้องหมา มากับน้องใหม่ตลอดครับ ตอนนี้น้องใหม่กำลังกินดินอยู่นะครับ นะครับ กินดินอยู่ครับ เล่นดินอยู่ครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้ครับ กินดินอีกแล้ว ทั้งกินทั้งเล่นครับ ตอนนี้ กินดินเพราะว่าเขาแพ้ท้องครับผม นี่ครับ กำลังกินดินอยู่ครับผม น้องใหม่ก็ได้ 19 เดือนแล้วครับ อีก 2 เดือน 3 เดือนก็คลอดแล้วครับ 2 เดือนประมาณพฤศจิกาธันวาครับ ก็จะคลอดแล้วครับผม นี่ก็ข้างหลังน้องใหม่ก็เป็นตลาดผลไม้ไทยครับ ปิดพร้อมกันตั้งแต่โควิดเข้ามาครับผม ตั้งนานแล้วครับ ก็รับนักท่องเที่ยวจีนเหมือนกันครับผม ก็ปิด มีผลกระทบ ปิดนานเหมือนกันครับ ไม่มีกำหนดเปิดครับผม นี่กำไลทอง แล้วก็เจ้าแดง แดงมานี่แล้ว นี่ครับ เจ้าแดงครับ คู่ขาของน้องใหม่แฟมิลี่ <laughs> วันนี้จะไปหาเขาอย่างเขาสเตะมึง นะครับ นู่น อาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาดินขึ้นหัวแล้วครับ นู่น พอเทิร์นอาบดอก คนอาบ พอเทิร์นอาบให้ดอกคุณเอ้ย เล่นเข้าไป เอาที่สบายใจ ให้กินยาได้ บ่ได้ให้เล่นนี่ ฝนตกครับเมื่อวาน ตกแรงครับผม วันนี้ว่าจะแวะไปหาน้องสาครับ ไปดูลูกน้องสา ที่สวนนงนุชครับผม เห็นว่ายังกินนมไม่เป็นครับ กำลังหัดให้กินอยู่ เดี๋ยววันนี้จะไปอัปเดตข่าวคราวของน้องสากับลูกสาว ให้พี่ๆ FC ได้ดูครับผม เมื่อวานว่าจะไปก็ไม่ได้ไปครับ เพราะว่าฝนตกหนักเลยไม่อยากไปครับ ก็ใกล้วันเข้ามาแล้วครับลุงกงสุลปาติ๊กก็จะได้พาซีดอดาวไปพิษณุโลกวันที่3ตุลานี่ครับวันตอนเย็น5 โมงเย็นครับ ขึ้นรถ ก็ วันที่3ตุลาครับลุงกงสุลจะพาซีดอ2เชือก ดาวกับน้อยไปอยู่พิษณุโลกกับท่านอาจารย์ครูบาบุญล้อมนอแก้วโพธิญาณครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับที่เป็นกำลังใจที่ช่วยเหลือดาวกับน้อย ที่เอ็นดูดาวกับน้อยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับป้าติ๊กลุงกงสุลซีโดดาวซีโดน้อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านเลยครับผม นี่ครับน้องใหม่กำลังเล่นดินอยู่ครับปล่อยให้เขาเล่น ท้องน้องใหม่ก็โตมากแล้วครับแน่ไปเล่นขยะเด้อ ไปเฮ็ดหยังน่ะให้กินยาได้นี่ นาง สู้นี่ถ้าได้ เฮ็ดหยังแล้วก็คือกูบ้านกูเมืองเขาได้สู้นี่ นมน้องใหม่ก็โตแรงนะครับ ถ้าวันไหนในน้ำนมไหลก็ ใกล้จะคลอดแล้วแหละครับ ถ้าเวลาเขาเดินเขาอะไรถ้ามีน้ำนมไหลออกมาจากขาก็เปียกขาก็แสดงว่า เริ่มแล้วครับรอนับวันเลยครับนับวันที่เขาจะเจ็บท้องคลอดลูกครับผม นี่ครับกำลังเล่นดินอยู่ครับดูครับ เขาว่าเล่นแห้งข้างเหนือเว้ย ให้กินหญ้าไม่ได้กินนะครับเล่นอย่างเดียว กินดินด้วยครับ แผลท้อง บรรยากาศเช้าๆอุ้ยดินปิว อาบน้ำเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เองครับ อาบน้ำเสร็จก็ นางก็เล่นดินเลยครับผม ลูกสาวขี้ดื้อเล่นดินอย่างเดียว ให้กินหญ้านี่เล่น เวลาให้เล่นกิน ครับดูท้องน้องใหม่ครับ โตมากครับผม มันก็กำไรทอง ตรงนี้ก็มัด3เชือกนะครับมัดตรงนี้3เชือก เมื่อก่อนมีน้องใหม่มัดด้วยแต่น้องใหม่เอาไปไว้บ้านแล้วครับก็เหลือ2เชือก เหลือกำไรทองกับพังแก้วตากำไรทองก็อายุ35ปีครับ แก้วตาก็45ปี อาจจะมืดบ้างนะครับน้องใหม่อยู่ในร่มครับผม กินต้นไม้ อร่อยไหมน้องใหม่ กินต้นไม้อร่อยไหมลูก ลูกสาวผู้เดียว ใกล้จะคลอดแล้วลูกสาว นะครับให้เขากินต้นไม้ นู่นกำไรทองอยากกินด้วยแล้ว นี่ครับถ้าเขาแพ้ทองก็จะกินอย่างนี้ครับ คุณเอ้ยระวังผึ่งเด้อระวังผึ่งเด้อมีผึ่งบ่ล่ะ แซ่บหลาย กินไว้ไว้กินไว้ แน่แน่ ถอยดูน จักจกหาอย่างเนาะโอ้ กินได้ไว้เป็นหยังเฝ้าอิ่มนี่ โอ้อร่อยไหมน้องไม้ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งกดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เอ็นดูพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ ขอบคุณมากๆครับผม นี่ก็พอน้องใหม่มากินหญ้าแต่เช้า อีกไม่กี่เดือนก็น้องใหม่คลอดแล้วครับผม วันนี้มากินหญ้า มันครับเจ้าแดงครับ เจ้าแดงไปอยู่หลังน้องใหม่แล้ว เดี๋ยวก็น้องใหม่ไล่อีก กิน แตนตอดละวะนะ อีคือนี่คือแหละ น้องใหม่นี่ จ้าฮะไปซ้ายนั่นขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ นี่ก็กำไรทองครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ